นะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะนี่แล้วก็มาดูเสื้อยืดกันนะคะเสื้อยืดนะคะปกติพี่ปุ๊ขาย ขายราคานะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทวันนี้พี่ปุ๊ไม่ขายนะคะเคยทำโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทวันนี้ไม่ขายนะคะวันนี้ไม่ขายนะคะพี่ปุ๊ขอ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ สี่พันหกร้อย นี่ไม่ได้แล้วนะเอาขอขออนุญาตนั่งแบบนี้นะปวดเข่านะคะอะดูสวยไหมสวยไหมอะดูสวยไหมดูนะคะนี่นะคะอะดึงมาให้พี่หน่อยจ้านะคะ สวยไหมจ้า สี่พันหกร้อย จ้ะ สี่พันหกร้อย บาทนะจ๊ะ สี่พันหกร้อย นะจ๊ะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะแบบนี้นะคะใครอยากได้ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อย จ้ะ สี่พันหกร้อย บาทเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปุ๊จะแจกของฟรีด้วยนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเป็นเสื้อผ้านะ สี่พันหกร้อย จ้ะ สี่พันหกร้อย มีใครรับไหมคะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะดูด้วยดูด้วย นะคะ สี่พันหกร้อย บาทนะจ๊ะ นะคะ จะได้แม่ ต่อนะคะนี่นี่นะคะเป็นเสื้อยืดนะคะราคา สี่พันหกร้อย บาทนะคะวันนี้พี่ปูให้เลย สี่พันหกร้อย บาทนะคะนี่พี่ไม่มีห้องไลฟ์นะคะทุกคนทุกคนนะคะแม่ค้าเข้ามาปุ๊บก็จะขายของให้พี่ได้เลยนะคะทุกคนนะคะพี่ขออภัย <laughs> นี่นะคะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ สี่พันหกร้อย นะคะใครอยากได้กระสอบนี้พี่ปูให้เลย สี่พันหกร้อย บาทจากปกติ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันหกร้อย เอาไปเลยนะคะ สี่พันหกร้อย นี่นี่นะคะ สี่พันหกร้อย บาทเสื้อยืดแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้
รอบที่แล้ว
คิดอะไรไม่ออกนะคะ
รอบที่แล้วแค่สี่พันห้านะครับ
รอบที่แล้ว สี่พันห้าร้อย เพราะว่าเป็นโปรโมชั่นนะคะ นะคะรอบที่แล้วนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ สี่พันห้าร้อย นี่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ สี่พันห้าร้อย นี่หาที่ไหนไม่ได้ สี่พันหกร้อย ยังหาที่ไหนไม่ได้เลยรับมาก็ สี่พันหกร้อย ก็ไม่ได้แล้ว สี่พันห้าร้อย ที่พี่ปูให้นึกออกไหมคะพี่ปูเอาไปให้ใช้เลยเพราะว่าพี่ปูเก็บไว้ตอนนั้นประมาณเจ็ด เจ็ดสิบห้ากระสอบนะคะพี่ปูให้เลยนะคะให้คือให้ทุกคนค่ะให้คือให้และอันนี้ สี่พันหกร้อย พี่ปูขอนะคะมากกว่าตัวโปรโมชั่น สี่พันห้าร้อย หนึ่งร้อย บาทให้พี่ปูนะคะ รับได้รับเลยนะคะยังราคาถูกนะคะยังราคาถูกนะคะพี่ปูให้เลยสินค้ามือสองนะคะมีแต่ขึ้นราคานะคะทุกคนค่ะสินค้ามือสองมีแต่ขึ้นราคานะคะน้องๆคนไหนที่มีเงินนะคะฝากธนาคารไม่ได้นะคะ ฝากธนาคารเยอะไม่ได้นะคะรีบเอามาเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ เวลาที่พี่ปุ๊ขายของถูกนะคะน้องๆค่ะเอ่อ เอ่อเอาได้เอาเลยนะคะเอาได้เอานะคะหยิบได้หยิบเลยนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทตอนนั้นถูกจริงๆนะคะทุกคนค่ะ ถูกจริงๆ ถ้าตอนนั้นทุกคนมีตังค์นะคะ สามารถเอามาขายตอนนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทได้เท่าร้านพี่ปุ๊เลย ร้านพี่ปุ๊ขึ้นเป็น ห้าพันเก้าร้อย บาทแล้วนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ พี่ปุ๊ต้องขออภัยด้วยนะคะ <coughs> ตอนนั้นก็คือ ตอนนั้นก็คือพี่ปุ๊ขายแบบราคาถูกมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เสื้อมีแต่ตัวสวยๆนะคะ ไซส์ดีนะคะ เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ ไซส์ดีมาก ใครที่สนใจนะคะ สี่พันหกร้อย ตัวนี้ไม่แพงเลย รีบเลยนะคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดน่ารักน่ารักแบบนี้ ไม่แพงเลย สี่พันหกร้อย บาทสำหรับกระสอบรีวิวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นกระสอบอื่นพี่ปุ๊ขออนุญาตโปรโมชั่นให้แค่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับคนที่ซื้อราคาส่งนะคะ ทักถามพี่ปูได้เลย แต่ สี่พันหกร้อย สี่พันห้าร้อย ไม่มีแล้วนะคะ พี่ปูต้องขออภัยด้วย ตอนนั้นเป็นงานโปรโมชั่นจริงๆนะคะ ฉะนั้นรีบนะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย ใช่จริงๆเหรอ เสื้อยืด เสื้อยืดเนี่ย ใช่จริงๆเหรอ ถามโกดังอื่นก่อนก็ได้ อันนี้พี่ปูให้เช็คราคาได้เลย ยังกับโลตัสเลยทุกคนนะคะ เราเราแบบ พี่พี่ไม่ใช่แบบ ใครขายแพงกว่า <laughs> สโลแกนไม่ใช่แบบว่า เราจะไม่ยอมขายให้ใครขายแพงกว่านะ <laughs> นี่ แต่อันนี้เป็นแบบ บอกได้เลยว่าถ้าเป็น ช่วงโปรโมชั่นให้รีบเลย ช่วงโปรโมชั่นนี้รีบได้รีบเลยนะคะ เพราะว่าพี่ให้ถูกจริงๆนะคะ นี่ นี่คือสินค้าดีราคาเบาอีกตัวหนึ่งที่พี่ปูให้นะคะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยพี่ปูคะตอนนั้นพี่ปูแบบ สี่พันห้าร้อย แสดงว่ามันมาถูกกว่านี้ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ พี่ปุ๊ขายต่ำกว่าทุนนะคะ ต่ำกว่าทุนในที่นี้นะคะ หมายถึงต่ำกว่าทุนจริงๆนะคะ ราคาโรงงานก็ไม่ได้ราคานี้ค่ะ แต่พี่ปุ๊เอามาให้น้องๆที่เป็นลูกค้าพี่ปุ๊นะคะ เฉพาะเพจพี่ปุ๊จริงๆนะคะ ให้คือรีบเลยนะคะ พี่ปุ๊ไม่โกหกไม่จกตาแน่นอน รีบได้รีบนะคะ แล้วเสื้อยืดมีแต่สวยๆจริงๆนะคะ สวยๆจริงๆ อันนี้คือให้นะคะ ลูกค้าร้านนี้ร้านเราร้านนี้เลยนะคะ ใครรับกระสอบนี้นะคะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ แบบนี้งานแฟชั่น งานนี้งานแฟชั่นออกมาเยอะนะคะ งานแฟชั่นออกมาเยอะนะคะ ใครสนใจกระสอบนี้นะคะ อยากขายเสื้อยืดแบบนี้ ราคา สี่พันหกร้อย บาทกระสอบรีวิว ราคากระสอบไม่รีวิวนะคะ พี่ปุ๊กขอนำเสนอขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาท เสื้อยืดลายแฟชั่นลายดีๆแบบนี้นะคะ ลายแฟชั่นดีๆแบบนี้ พี่ปุ๊ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะน้องๆขานี่แบบนี้นะคะ สี่พันหกร้อย บาทนะคะ กระสอบใหม่นะคะ พี่ปูรีวิว
บอบอ ยู วี
เสื้อ ยู วี กันแดด ศูนย์ศูนย์แปดเอามาเลยนะคะ เสื้อ ยู วี เห็นไหมคะ ลายน่ารักมากๆเลยอ่ะเอาเสื้อ ยู วี กันแดดมา มันมีไม่กี่กระสอบนะคะนี่นะคะ เสื้อแบบนี้นะคะพี่ปุ๊กขาย สี่พันหกร้อย บาทนะ รีบจับจองเลยนะ รีบจับจองเลยเฉพาะเพจนะคะ เฉพาะคนที่ดูในเพจพี่ปุ๊เท่านั้นถึงจะได้เห็นไหม ถึงจะได้เสื้อราคาถูกราคาดีแบบนี้ไป หรือที่พี่ปุ๊บอกว่าโปรโมชั่นนะคะ ถ้าคำว่าโปรโมชั่นมาน้องรีบเลยนะคะ ยิ่งกว่านาทีทองนะคะ ยิ่งกว่านาทีทองนะคะ นี่แล้วสวยๆทั้งนั้น